พาดูบ้านจากกรมบังคับคดีจะพังแค่ไหนเดี๋ยวมาลุ้นกัน บ้านหลังเนี้ยลูกค้าฉันน่ะให้ฉันไปประมูลมาจากกรมบังคับคดี เพื่อที่จะมา renovate ตกแต่งแล้วก็ขายต่อเนี่ยเป็นทาวน์โฮมสามชั้นมีทั้งหมดสามห้องนอนสามห้องน้ำมาเริ่มจากทีละจุดเลยเนี่ยหน้าบ้านก็โอเคนะโดยรวมหน้าตาบ้านยังดูดีแค่มีแบบว่าพวกต้นไม้อะไรขึ้นรกๆให้คนมาเคลียร์หญ้าเคลียร์ต้นไม้ออกไปจอดรถได้ถึงสองคันนะบ้านหลังเนี้ยในบ้านเพราะว่าเป็นหลังหัวมุมด้วยพื้นที่ก็จะเยอะกว่าคนอื่นหน่อยยี่สิบสามตารางวาอ่ะเรามาดูในห้อง living room กันดีกว่าข้างในนะห้อง living room นี่ก็โอเคนะคือแบบกระเบื้องแกรนิโต้พื้นยังดีเลยก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรราวบันไดก็สวยจะแค่แบบทาสีผนังให้มันดูใหม่ขึ้นดูแจ่มขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าในส่วนของห้องนอนเปิดมาชั้นสองเจอประตูบ้านประตูห้องนอนชั้นสองสวยมากแล้วก็สภาพยังดีแข็งแรงอยู่เลยอ่ะชั้นสองเนี่ยนะก็คือ plan ว่าจะทำเป็นออฟฟิศคือเผื่อว่าใครจะอยู่อาศัยด้วยแล้วก็ทำออฟฟิศด้วยเป็นอเนกประสงค์อ่ะคือสามารถที่จะเปลี่ยนฟังก์ชันจะเป็นห้องนอนก็ได้หรือเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องนั่งเล่นได้หมดชั้นสามเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำสภาพโดยรวมของบ้านอ่ะก็ถือว่าโชคดีเลยนะคือบ้านนี้ทำไม่ได้เยอะมากเพราะว่าโครงสร้างโดยรวมยังดีอยู่เลยก็คือตอนนี้เจ้าของเนี่ยเขาก็ต้องการที่ราคาสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นคือถ้าใครที่จะซื้อเลยตอนนี้โดยที่แบบยังไม่ต้อง renovate เนี่ยก็ได้ราคานี้ไปเลยแต่ถ้า renovate เสร็จแล้วเนี่ยเจ้าของเขาก็จะขึ้นแล้วนะเป็นสามล้านสองแสนบ้านน่ะอยู่โครงการชื่อ The Betto ซอยกำนันแม้นสามอยู่ใกล้ถนนกาลปพฤกษ์แค่สี่ร้อยเมตรแล้วก็ใกล้ราชพฤกษ์แล้วก็ถนนสาทรด้วยแกใครอยากดูบ้านก็ติดต่อฉันมาได้เลยเดี๋ยวฉันพาดู